ธนาคารโลกชี้ คนไทยจนพุ่ง หกจุดเจ็ด ล้านคน ชาติเดียวในอาเซียนที่เพิ่มขึ้นบ่อยในรอบ ยี่สิบ ปี ธนาคารโลกได้เผยแพร่รายงานว่าด้วยความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของภูมิภาคอาเซียน โดยระบุว่าประเทศไทยมีอัตราความยากจนเพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และนับเป็นชาติเดียวในอาเซียนที่มีรายงานคนจนเพิ่มขึ้นหลายครั้ง นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา วิดแบงค์แถลงว่าอัตราความยากจนของประเทศไทยพุ่งสูงขึ้นเป็น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นจากเดิม เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยตัวเลขคนยากจนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นมากกว่า หกจุดเจ็ด ล้านคน จาก สี่จุดแปดห้า ล้านคน นอกจากนี้ความยากจนยังแพร่กระจายออกไปมากถึง หกสิบเอ็ด จังหวัด จากทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด